ครับงานแถลงข่าวงาน เก้าสิบ ปีพ่อสุรพลนะครับของวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณสื่อทุกสื่อนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับแล้วก็ผู้ใหญ่ทุกท่านด้วยนะครับงาน เก้าสิบ ปีพ่อสุรพลนั้นจัดที่วัดรางหมันนะครับที่กำแพงแสนในวันที่ แปด ถึง สิบหก สิงหาคมนะครับ
ครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับปีนี้จะมีความพิเศษยังไงบ้างที่แน่ๆมีศิลปินลูกทุ่งขนทัพกันมาเยอะแน่นอนครับ
อืม
ในในรูปแบบของศิลปินลูกทุ่งนั้นเต็มที่อยู่แล้วนะครับในพิเศษของปีนี้ก็คือมีทั้งเพื่อชีวิตอย่างคาราบาวนะครับมีทั้งลูกทุ่งอีสานอย่างคุณมนแคนนะครับแล้วก็อินดี้หลายๆค่ายด้วยกันนะครับแล้วก็ยังมีในรูปแบบของรำวงนะครับก็จะมีคุณออสโฟเอสนะครับคุณหลุยชวนชื่นนะครับไหทองคำ
อ๋อ
อืม
นะครับซึ่งตรงนี้มามาร่วมงานกันหมดเลยเรียกว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับของ เก้าสิบ ปีพ่อสุรพลนะครับ
ครับและญาติพี่น้องจะได้เห็นมีการรวมตัวกันไหมครับสำหรับเก้าสิบปีในปีนี้ครับ
ตรงนี้ <laughs> ไม่ทราบว่าพี่ผมเขาอยู่ต่างประเทศนะฮะแต่น่าจะกลับมานะครับน่าจะกลับมาร่วมงานกันนะครับเพราะว่าเป็นเป็นการจัดงานที่ใหญ่ที่สุดใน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 รอบที่จัดกันมาเลย
อืม อ๋อ ในรอบหลายๆปี
นะครับ ในตั้งแต่ต้นมาเลยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเก้าสิบปีเนี่ยมันคือเก้าสิบสี่ปีนะครับเพราะว่าพ่อผมเนี่ยอายุเก้าสิบสี่แต่ในช่วงโควิดเราไม่ได้จัดงานมาสี่ห้า
อ๋อ อ๋อ
ปีนะครับก็เลยมาเริ่มจัดเป็นเก้าสิบปีสุรพลนับจากวันปีนี้เป็นต้นไปเนี่ยปีหน้าก็จะเป็นงานแบบนี้เก้าวันเก้าคืน
ครับ
เออ
ตลอดไปนะครับ
อืม
ครับ
อย่างแฟนๆจะมีส่วนร่วมยังไงบ้างครับเพราะว่าเหมือนก่อนหน้านี้จะมีแค่แบบเป็นอ่ารำวงย้อนยุคอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อครับก็นำนำศิลปินทุกทุกสาขาทุกนั้นมาเลยนะฮะไม่ว่ามันเอ่อจะเป็นของของทางลูกทุ่งอีสานหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมาร่วมงานหมดทุกปีนะครับใครที่ว่างเราเราจัดหามาได้เนี่ยเราจัดมาให้เป็นรูปแบบของของงานให้
อืม อืม
อืม
ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับ
สำหรับการครบรอบของคุณพ่อสุรพลด้วยเป็นยังไงบ้างครับ
เป็นปีแรกแล้วก็เจอก็รู้สึกดีใจฮะแล้วก็เอ่อเอาเพลงของคุณพ่อไปร้องครั้งนี้ก็
ครับ
เปลี่ยนเนาะเปลี่ยน
เปลี่ยนรูปแบบ
รูปแบบใหม่ก็รู้สึกว่าเออ มันดีใจค่ะแล้วมีความสุขมากๆเลยอยากจะถ่ายทอดให้ทุกท่านฟังว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
อืมถือว่าเป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการเลยใช่ไหมครับที่มาร่วมโปรเจกต์พิเศษในครั้งนี้สำหรับตัวพี่ต้อย
อ่า
ใช่ครับใช่
ได้ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกที่แบบว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คนรุ่นใหม่ได้เข้ามาถึงเพลงลูกวงการลูกทุ่งมากยิ่งขึ้น
เลย
ก็รู้สึก
แล้วก็ทำให้รู้จักคุณพ่อเยอะมากขึ้น
ค่ะก็รู้สึกดีใจค่ะเป็นส่วนหนึ่งที่ได้ถ่ายทอดบทเพลงเก่านะคะแต่ว่าอยู่ในยุคใหม่อืมเพราะว่าพี่อุ้มก็อยากให้ไปร้องในผับอะไรเงี้ยค่ะอ่าแล้วก็จะนำเพลงนี้ไปร้องในผับเพื่อให้กลุ่มวัยรุ่นนอกเหนือจากผู้ใหญ่ฟังแล้วก็ให้เด็กๆฟังด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ตัวพี่ต้อย
มันรู้สึกเครียดเพราะว่ากลัวว่าจะทำไม่ดีเหมือนต้นฉบับอะไรเงี้ยค่ะแต่
อ๋อ
พี่บอกว่ายังไงก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยเป็นอย่างนี้
ไม่ต้องไปเน้นไม่ต้องไปเน้นว่าต้นฉบับเขาจะหวานหรืออะไรก็แต่ไม่ต้อง
อืม
นะครับในรูปเพราะเพลงเนี่ยทำไว้เนี่ยจะค่อยๆออกมาแต่บอกได้เลยว่าไม่มีรูปแบบซ้ำกันเลย
เออ
นะครับเป็นของเด็กรุ่นใหม่ทั้งนั้นเลยแม้แต่คำร้องคำพูดเนี่ยเราก็บอกว่านี่คือคำของพวกเขา
เออ ครับ
นะฮะเพื่อเพราะเพราะพวกเขาร้องเล่นเต้นกันมาแบบนี้
ครับ
นะครับวันนี้เราเราเมื่อตัดสินใจแล้วว่า เราย้ายจากลูกทุ่งมาให้เปลี่ยนแนวไปได้ทุกเพลงทุกทุกเอ่อ
ให้เข้าถึง
ให้เข้าถึงได้หมดเลยนะครับว่าวัยรุ่นอยากให้วัยรุ่นได้รับฟังเพลงพวกนี้เพราะในที่เขาฟังกันมาเนี่ยมันคือสไตล์ของวัยรุ่นจริงๆแต่เอาเอาลูกทุ่งไปให้วัยรุ่นฟังให้ได้รับให้ได้
อืม ค่ะ
ครับ
อ๋อคงไม่กังวลแล้วครับรุ่นนี้แล้วไม่กังวลแล้วนะฮะเพราะว่าต้องเปลี่ยนแล้วล่ะนะครับเปลี่ยนเปลี่ยนรูป
อืม
ให้เข้า
แบบเปลี่ยนเรียกว่า
ค่ะ
สไตล์ไปเนี่ยเพื่อให้ให้เราไม่ได้ไปทำให้เสียเพลง
อืม
เราทำให้สังคมยอมรับ
อืม
เราทำให้กลุ่มทุกกลุ่มยอมรับได้
เข้าถึงง่าย
อืม
ใช่ครับเพราะว่า
แต่ก็ยังมีกลิ่นอายความเป็นลูกทุ่งอยู่ในแบบฉบับของคุณพ่ออยู่เหมือนเดิม
อ้าวก็ยังมีอยู่เพียงแต่ความมันเพิ่มเข้าไปตรงนั้นเองเรียกว่าให้วัยรุ่นเนี่ยเขาสนุกของเขาเต็มที่
ใช่
ค่ะ
แต่เป็นเพลงของเรา
ครับ เออ
เดี๋ยวโปรเจกต์ใหญ่ที่จะตามมาในช่วงงานเก้าสิบปีก็ฝากสื่อคอยติดตามนิดนึงรับรองว่าสื่อตกใจแน่นอนว่าว่า
เออ เรียกว่าเอาพี่จอยเป็นเปิดประเดิมก่อน
เปิด
อา
เนาะ
ประเดิม
ประเดิมอันนี้อันนี้อันนี้เป็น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 ศิลปิน
เผื่อเด็กนักร้องลูกทุ่งอินดี้คน
คนแรกก่อน
เบอร์
ค่ะ
อ่า
นะครับแต่อันนั้นมันมันยิ่งใหญ่กว่านี้มากเลย
ครับ
อืม
มากจริงๆนะครับเรียกว่าสะเทือนวงการเพลงแน่นอน
ครับนั้นย้ำอีกสักรอบหนึ่งไหมครับว่าจะได้เกิดขึ้นเมื่อไหร่และจะได้เห็นกันเมื่อไหร่แล้วก็วัน
อ่าน่าจะหลังงานวันที่เก้าเออวันที่วันที่สิบหก
ฝากแฟนๆสิบหก ครับ
หลังวันที่สิบหกไม่นานนะครับผมต้องนัดสื่อมาอีกแน่นอนเจอกันที่นี่แน่นอน
ครับ
แล้วก็อีกบทของบทเพลงของเขาอีกหลายบทเพลงที่ที่ทำเตรียมไว้แล้ว
ค่ะ
ครับ
นะครับแต่ว่าเราออกเป็นซิงเกิลเท่านั้นเอง
อืมครับพี่จอยเชิญชวนอีกสักนิดนึงครับให้คนมากับโปรเจกต์พิเศษของเราแล้ว
อืม
แล้วก็งาน
ก็วันครบรอบของคุณสุรพลด้วย
ใช่
ก็ ก็ฝากเอ่อโปรเจกต์นี้นะคะเพลงเอ่อเสียงเรียกจากเวียดนามเอ้ยหนุ่มเสียงเรียกหนุ่มไทย
หนุ่มไทยเรียกจากหนุ่มไทย
<laughs> แล้วก็เพลงอีกหลายเพลงนะคะก็ฝากติดตามใจด้วยไปเป็นศิลปินเอ่อเรียกว่ากลายพันธุ์เนาะจะนำบทเพลงนี้ไปเอ่อเผยแพร่ให้กับทุกท่านทุกรุ่นทุกยุคทุกสมัยในตอนนี้แล้วก็ ฝากงานด้วยวันที่แปดถึงสิบหกนะคะ
สิบหก สิงหาคม
ยิ่งใหญ่อลังการสนุกสนานแน่นอนค่ะ
ครับพี่อุ้มย้อนวันวานที่ไหนนะครับอีกสักรอบหนึ่ง
ครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับแฟนเพลง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับงานวันที่แปดสิงหาคมถึงสิบหกสิงหาคม
ค่ะ
ณวัดรางหมันนะครับกำแพงแสนวัดหลวงปู่แพ้วนะครับจัดงานเก้าวันเก้าคืนด้วยกันนะครับความยิ่งใหญ่นั้นยิ่งใหญ่จริงๆนะครับพาลูกหลานไปเที่ยว มีสวนสนุกที่ยิ่งใหญ่มากๆเลย
อืม
นะครับบอกได้เลยว่า เต็มอัตราศึกเลยครับใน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 รอบเก้าสิบปีพ่อผมเนี่ยนะฮะแล้วก็ฝากผลงานเพลงของน้องจอยบียอนด้วยที่นำเพลงคุณพ่อผมก็ต้องขอบคุณน้องเขาด้วย
ครับ โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เออ